สินเชื่อเพื่อการปรับตัว เติมพลังให้ภาคธุรกิจไทย การระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากจะทำให้ผู้คนต้องปรับตัวเปลี่ยนวิถีชีวิตในหลายรูปแบบแล้ว ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการบริโภคและทิศทางตลาดด้วย ที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยจึงต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อจำกัดด้านความสามารถในการแข่งขัน ที่ถูกกดดันทั้งจากพัฒนาการของคู่แข่งในตลาดโลก และปัญหาเชิงโครงสร้างภายในของเศรษฐกิจไทยเอง แม้ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัล ตลอดจนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม จะเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้ามากระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทย อยากที่จะยกระดับคุณภาพการผลิต เพื่อให้เท่าทันกระแสการเปลี่ยนแปลงและแข่งขันในตลาดโลกได้ แต่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนมาก ยังมีข้อจำกัดหลายอย่าง โดยเฉพาะด้านเงินทุนที่ทำให้ไม่สามารถปรับตัวได้อย่างที่ตั้งใจ แล้วไทยเราจะปลดล็อกศักยภาพของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้อย่างไร ภาพการ์ตูนเจ้าหน้าที่สองคน สวมเสื้อแขนยาว มีรูปฟันเฟืองติดอยู่ตรงหน้าอก พูดคุยกับเกษตรกร ภาคการเงิน พลังหนุนให้ธุรกิจปรับตัว ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.และสมาคมธนาคารไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการปรับตัวในช่วงการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจ ภายหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยได้หารือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการออกมาตรการสินเชื่อเพื่อการปรับตัว ซึ่งต่อยอดจากสินเชื่อฟื้นฟู ภายใต้พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ สำหรับการลงทุนปรับปรุงพัฒนา และเสริมศักยภาพธุรกิจให้สอดรับกับยุค New Normal ไม่ว่าจะเป็นกระแสเทคโนโลยีดิจิทัล ความก้าวหน้าของนวัตกรรม และการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คำถามใหญ่คือเราจะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้พวกเขาสามารถปรับตัวและอยู่รอดได้ ในโลกที่สภาวะเปลี่ยนแปลงไป จึงได้กลายเป็นที่มาของมาตรการสินเชื่อเพื่อการปรับตัว คุณณัชชา ภาพิมลวัฒน์ ผู้ตรวจสอบอาวุโส ฝ่ายตรวจสอบสอง สายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ภาพคุณณัชชาสวมเสื้อสูทสีขาว ยิ้มเห็นฟัน คุณณัชชาเล่าว่า สำหรับธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจแบบเดิมๆ อาจไม่สามารถตอบสนองกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป สินเชื่อเพื่อการปรับตัวสามารถเข้ามาเป็นเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ สำหรับปรับปรุงธุรกิจให้สอดรับกับกระแส และเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การลงทุนในระบบซอฟต์แวร์ หรือระบบอัตโนมัติ เพื่อให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยลดต้นทุนการผลิต รวมถึงลดการใช้แรงงานและความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ หรือการลงทุนเพื่อปรับธุรกิจให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น การลงทุนติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ และการปรับโฉมธุรกิจให้รองรับยานยนต์ไฟฟ้า เช่นเดียวกับภาคการเกษตร ที่สามารถใช้สินเชื่อนี้ในการทำการเกษตรแบบยั่งยืน สะอาดและปลอดภัยขึ้น เช่น การเลี้ยงสัตว์ระบบปิดเพื่อควบคุมโรค โครงการสินเชื่อเพื่อการปรับตัวที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถปรับปรุงธุรกิจให้ตอบรับกระแสโลกยุคใหม่หลังโควิดได้ โดยช่วยเติมเงินทุนเข้าไปในระบบเศรษฐกิจได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และเป็นตัวช่วยผู้ประกอบการได้กว่า เจ็ดร้อย ราย พระสยาม บี โอ ที Magazine พามาพูดคุยกับผู้ประกอบการบางส่วน ที่นำสินเชื่อดังกล่าวมาปรับปรุงธุรกิจของตัวเองจนประสบความสำเร็จ ซอฟต์แวร์อัปเดต เครื่องจักรอัปเกรด ธุรกิจเดินหน้า บริษัท บี อาร์ Engineering and Design หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จำกัด เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่ได้รับสินเชื่อเพื่อการปรับตัว เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้กับเครื่องจักรของบริษัท ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณพสิทธิ์คำทวี กรรมการผู้จัดการ ที่เปรียบเหมือนนายช่างใหญ่เล่าว่า บริษัทได้เริ่มดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยผลิตตัวตรวจสอบชิ้นส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ หรือ เจ ไอ จี Fixture หรือพูดง่ายๆ คือ อุปกรณ์ตรวจสอบชิ้นงาน ก่อนนำชิ้นงานมาประกอบเป็นรถรุ่นต่างๆ และส่งถึงมือลูกค้านั่นเอง แรกเริ่มบริษัทใช้งานซอฟต์แวร์ที่เป็นรูปแบบ สอง มิติอย่าง AutoCAD ซึ่งเป็นโปรแกรมขั้นพื้นฐานของระบบปฏิบัติการที่ใช้ออกแบบทางด้านวิศวกรรม ภาพที่ออกมาไม่สามารถหมุนเปลี่ยนมุมมองเวลาสร้างชิ้นงานได้ แต่หลังจากได้รับสินเชื่อเพื่อการปรับตัว ทำให้มีการลงทุนสำหรับอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้เป็นแบบ สาม มิติ จึงสามารถมองเห็นชิ้นงานได้แบบรอบด้าน ทั้งยังมีลูกเล่นที่ปรับเปลี่ยนเฉพาะจุดได้ รวมทั้งสามารถแยกชิ้นงานให้ลูกค้าเห็นปัญหา และมีข้อมูลเพื่อชี้แจงรายละเอียดต่างๆกับลูกค้าได้ชัดเจนมากขึ้น ภาพการ์ตูน ผู้ชายสวมชุดฟอร์มของบริษัท บี อาร์ Engineering and Design หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จำกัด ถ้าย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่มีการนำเสนอเงินทุนสำหรับให้ผู้ประกอบการนำมาซื้อซอฟต์แวร์เลย เพราะซอฟต์แวร์เปรียบเสมือนอากาศ เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่เหมือนกับการซื้อเครื่องจักรหรือโรงงาน แต่สินเชื่อเพื่อการปรับตัวที่ได้รับจากธนาคารกรุงเทพ เป็นเหมือนตัวช่วยขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้สามารถแข่งขันในโลกของอุตสาหกรรมยานยนต์ยุคใหม่ได้ดีขึ้น อนาคตข้างหน้าก็อยากให้มีสินเชื่อแบบนี้อีก คุณพสิทธิ์คำทวี กรรมการผู้จัดการบริษัท บี อาร์ Engineering and Design หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จำกัด ภาพคุณพสิทธิ์สวมชุดฟอร์มเสื้อแขนยาวของบริษัท มือขวาล้วงกระเป๋ากางเกง ภาพพนักงานสองคนกำลังดูเครื่องจักร ข้อความ เครื่องจักร ซี เอ็น ซี ที่เชื่อมกับโปรแกรมซอฟต์แวร์ออกแบบสามมิติเพื่อผลิตชิ้นงาน ภาพของ เจ ไอ จี Fixture อุปกรณ์สำหรับตรวจสอบชิ้นงาน คุณอัญวีคำทวี กรรมการผู้จัดการอีกท่านเล่าว่า ปัญหาสำคัญก่อนหน้านี้ก็คือ ซอฟต์แวร์และเครื่องจักรที่ล้าสมัย ทำให้ไม่สามารถทำทุกอย่างให้ครบจบภายในบริษัทได้ ต้องไปจ้างผู้ผลิตรายอื่นมาทำให้ พอให้คนอื่นทำ เราจะคุมต้นทุนไม่ได้ คุณภาพงานที่ออกมาก็ไม่ตรงใจ ไม่ตอบสนองลูกค้า ถ้าลูกค้าเปลี่ยนคู่ค้า เราก็เสียโอกาสทางธุรกิจ ปัจจุบันเรามีโปรแกรมเป็นของตัวเอง มีพนักงานเขียนแบบเอง มันพัฒนาไปได้หลายๆอย่าง บุคลากรก็ปรับตัวให้ทันสมัยมากขึ้น ที่สำคัญได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น งานเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัว คุณอัญวีคำทวี กรรมการผู้จัดการ บริษัท บี อาร์ Engineering and Design หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จำกัด ภาพคุณอัญวีสวมชุดฟอร์มของบริษัท มือทั้งสองข้างประสานอยู่ข้างหน้า ภาพทีมควบคุมคุณภาพตรวจสอบคุณภาพชิ้นงาน โดยเทียบกับภาพในโปรแกรมสามมิติ ภาพพนักงานกำลังใช้คอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ออกแบบชิ้นงานสามมิติ ซึ่งบริษัทได้ลงทุนเพื่อนำมาใช้หลังจากที่ได้รับสินเชื่อ เมื่อธนาคารกรุงเทพ ซึ่งคอยสนับสนุนทางการเงินให้กับทางบริษัทมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ได้เสนอสินเชื่อเพื่อการปรับตัวทำให้บริษัทได้เงินทุนไปใช้ปรับปรุงธุรกิจหลายอย่าง ทั้งเครื่องจักรและซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยขึ้น ซึ่งช่วยให้บริษัทวิ่งได้ทันคู่แข่งในอุตสาหกรรมยานยนต์ และตอบสนองลูกค้าได้มากกว่าเดิม ส่งออกได้มาตรฐานสร้างงานให้เกษตรกร ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมอาหาร โดยเฉพาะที่ค้าขายกับต่างประเทศ ก็ถูกกดดันให้ต้องปรับตัว เพื่อให้ได้มาตรฐานโลกไม่ต่างจากอุตสาหกรรมอื่นๆซึ่งมีบริษัทในไทยหลายแห่งที่ยังไม่สามารถดำเนินธุรกิจภายใต้เงื่อนไขที่สากลกำหนดไว้ได้ และเป็นข้อจำกัดในการเข้าถึงตลาดและการเติบโต ไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น คุณลลนาศรีคราม ผู้ก่อตั้งไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม เติบโตท่ามกลางครอบครัวเกษตรกรในศรีสะเกษ จังหวัดที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ คุณลลนาได้เล่าว่า ส่วนตัวเชื่อว่าการทำเกษตรอินทรีย์จะเป็นหนทางสู่ความยั่งยืน ทั้งในแง่การเลี้ยงดูครอบครัวและการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และยังเป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ หากย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว การทำเกษตรอินทรีย์ถือเป็นเรื่องใหม่ ที่เกษตรกรส่วนใหญ่เชื่อว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ชาวนาที่ปลูกข้าวอินทรีย์ที่ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในระดับสากลจริงๆ จึงมีไม่ถึงสิบราย เพราะไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า จะมีคนซื้อหรือไม่ ครอบครัวของคุณลลนาจึงเป็นเพียงเกษตรกรส่วนน้อยที่เริ่มต้นทำเรื่องนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสองปี ไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม กลายเป็นรายแรกในศรีสะเกษที่ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระดับสากล ภาพถ่ายมุมสูง โรงงานของบริษัทไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม ประกอบด้วยอาคาร โดยรอบเป็นทุ่งนา มีภาพการ์ตูนเกษตรกรสวมหมวกปีกกว้าง เราต้องทำเองและขายข้าวให้หมด เพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่ามีตลาดจริง คุณลลนากล่าว โดยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า พอเริ่มขายได้ ตนเองก็อยากช่วยส่งเสริมเกษตรกรรายอื่น ให้มาทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการขยายตลาดให้กว้างขึ้น ขนาดของตลาดที่ใหญ่ขึ้น ยังช่วยให้ผลิตผลของไร่ทองออร์แกนิกฟาร์มเป็นที่รู้จัก โดยได้พยายามไปออกบูธขายสินค้าในงานอีเวนต์ต่างๆ กระทั่งมีโอกาสได้เป็นที่รู้จักของกรมการค้าระหว่างประเทศ และได้นำสินค้าตัวอย่างไปจัดแสดงในงานแสดงสินค้า และอาหารเกษตรอินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง ไบโอแฟค ประเทศเยอรมนี จนมีโอกาสได้พบกับลูกค้าที่กลายมาเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม ที่มีการค้าขายกันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว พอเริ่มมีออเดอร์ส่งออก ก็เริ่มมั่นใจว่ามีตลาดรองรับ จึงเริ่มรวบรวมกลุ่มสมาชิกที่สนใจทำเกษตรอินทรีย์ รวมถึงส่งเสริมฝึกอบรม ขอใบรับรองและรับซื้อผลผลิต เพื่อนำมาแปรรูปและส่งออกให้ลูกค้า คุณลลนาเล่า และย้ำว่าหัวใจของการทำไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม ไม่ใช่การเป็นโรงสีข้าว แต่คือการทำเกษตรอินทรีย์ เพราะเล็งเห็นว่าข้าวไทยยังเพิ่มมูลค่าได้อีกมาก และสามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หลากหลาย คุณลลนาได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับแผนการพัฒนาสินค้าว่า ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาด ได้มีแนวคิดที่จะพัฒนาสินค้า โดยการนำข้าวที่ถูกคัดออกในกระบวนการสีข้าว มาแปรรูปเป็นแป้งผสมสำเร็จรูปไร้กลูเตน สำหรับทำขนมปัง Organic and Gluten Free Rice Bread Premix และเส้นพาสต้าจากข้าวที่ไร้กลูเตน Organic and Gluten Free Rice Pasta ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิก เพาะปลูกผักต่างๆ เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผงผักที่นำมาใช้เพิ่มสีสันและคุณค่าสารอาหารให้กับพาสต้าที่ผลิตอีกด้วย ซึ่งเป็นการส่งเสริมและเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่อีกทางหนึ่ง โดยไม่ต้องนำวัตถุดิบมาจากที่อื่น ปัญหาสำคัญในช่วงที่ผ่านมาคือการควบคุมคุณภาพของสินค้า เพราะต้องจ้างโรงงานอื่นผลิตโดยในช่วงแรกสินค้าได้รับการตอบรับที่ดี และมีลูกค้าชื่นชอบสินค้าไม่น้อย แต่สังเกตว่าคุณภาพที่ออกมาในแต่ละล็อตไม่คงที่ และมี feedback จากลูกค้ากลับมาด้วย พอไปสอบถามกับทางโรงงานก็โดนยกเลิกการผลิต ผ่านไปหลายปีก็ยังหาโรงงานใหม่ไม่ได้ เพราะมีตัวเลือกค่อนข้างน้อย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ไร้กลูเตนและเป็นออร์แกนิก ซึ่งจะผลิตร่วมกันกับเส้นพาสต้าทั่วไปที่ใช้แป้งสาลีไม่ได้ สุดท้ายจึงคิดว่าอยากจะทำโรงงานผลิตพาสต้าเอง ภาพบรรยากาศในไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม กลุ่มเกษตรกรยืนอยู่บริเวณแปลงที่ปลูกข้าว และมีคนอีกสามคนนั่งอยู่ที่รถไถ การเดินหน้าทำโรงงานผลิตพาสต้าด้วยตัวเอง ส่งผลดีต่อธุรกิจหลายอย่าง ทั้งการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบที่เหลือจากกระบวนการผลิต จากเดิมที่ต้องทิ้ง หรือใช้เป็นอาหารสัตว์เท่านั้น นอกจากนี้ยังทำให้สามารถกำหนดราคาตั้งแต่ต้นทางได้ เพราะผลิตเองทุกขั้นตอน ที่สำคัญยังช่วยให้มีโอกาสทางการตลาดมากขึ้นด้วย พอเริ่มศึกษาขั้นตอนการทำโรงงาน ก็โชคดีที่ได้เจอสินเชื่อเพื่อการปรับตัวของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส จึงมีเงินทุนไปซื้อเครื่องจักรมาทำพาสต้า คุณลลนาศรีคราม ผู้ก่อตั้งไร่ทองออร์แกนิกฟาร์ม ภาพคุณลลนาสวมเสื้อสูทลำลองสีเทา ยืนกอดอก คุณลลนายิ้มและเล่าต่อว่า หลังจากที่เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้คำสั่งซื้อลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้เข้ามาไม่ทันกับรายจ่าย เมื่อได้สินเชื่อเพื่อการปรับตัวที่มีดอกเบี้ยต่ำพิเศษ จึงช่วยให้สามารถปรับตัวและเดินหน้าตามแผนที่ตั้งใจไว้ได้ ที่สำคัญการลงทุนในเครื่องจักรใหม่ จะทำให้สามารถวางแผนบริหารจัดการ และใช้วิธีการผลิตตามมาตรฐานสากลได้โดยตั้งเป้าหมายที่การได้รับมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหาร ของสมาคมผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกแห่งสหราชอาณาจักร The Beatrice Retail Consortium บี อาร์ ซี ซึ่งปัจจุบันมีเพียงไม่กี่รายในไทย และจะเป็นจุดแข็งสำคัญในการผลิตสินค้าเข้าสู่ตลาดโลกต่อไป อยากให้ไร่ทองออร์แกนิกฟาร์มอยู่ไปอีก สองถึงสามร้อย ปี เพื่อเป็นที่ที่สร้างโอกาส สร้างงานให้เกษตรกรในพื้นที่ และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมให้ถูกทำลายช้าลงได้ เพราะทุกสิ่งที่เราผลิตย่อมมีผลกระทบกับห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศ และสร้างแรงกระเพื่อมไปในอนาคต คุณลลนาทิ้งท้าย แม้ว่ามาตรการสินเชื่อเพื่อการปรับตัวจะสิ้นสุดไปแล้ว เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ภาคธนาคารก็ยังมีสินเชื่ออื่นที่ช่วยสนับสนุนการปรับตัวของผู้ประกอบการออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการ Financing the Transition ซึ่งผู้ประกอบการที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารที่ตนเองเป็นลูกค้าได้ ภาพผลิตภัณฑ์เส้นพาสต้าจากข้าวกล้องและข้าวกล้องงอกที่ไร้กลูเตน.